ตอนนี้ผมก็ทำเก้าอี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ เป็นไงครับผม ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ใส่ขาเรียบร้อย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gu Bam Channel วันนี้ มาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมีของเล่นมานำเสนอก็คือ เก้าอี้เกมมิ่งที่ผมนั่งอยู่นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากตลาดนัดคลองถมนะครับในราคา 80 บาท ข้อเสียของมันมีเยอะนะครับ ก็คือ 1 เบาะมันขาดเป็นรอยกับ 2 ขาเก้าอี้มันไม่มีนะครับ แต่ผมดูแล้วเฮ้ย โครงสร้างมันยังดีอยู่ ผมก็เลย จะเอามาซ่อมแซมนะครับ นี่ครับผม คือในตัวบนตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย มันจะขาดแค่ตัวเบาะนั่งข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแค่ตัวเบาะแล้วก็ใส่ขา เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าตอนมามันเป็นยังไง แล้วก็จริงๆแล้วผมมีเก้าอี้เกมมิ่งนะครับ ตัวหนึ่งแต่ว่าผมได้มาจาก กองขยะเลยตัวนั้นนะสภาพแบบขาดยับมาเลย ผมก็เอามาซ่อมแซมมัน แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube ผมก็เลยไม่มีคลิป แต่มีรูปถ่ายเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวนี้กันนะครับ ว่าผมทำอะไรมันไปมั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการทำเบาะนะครับ ที่ผมซื้อมาจากตลาดนัด 80 บาท มันจะเป็น เบาะเกมมิ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น คือ ข้อเสียของมันตอนนี้ก็คือที่เจอนะครับ ก็จะมี ตัวเบาะพื้นนั่งครับ หนังพื้นนั่งตัวนี้มันแตก หนังพื้นนั่งตัวนี้มันแตกหมดนะครับ ข้างบนมันยังใช้ได้อยู่ยังไม่มีขาดไม่มีอะไร แล้วก็2ก็คือตัวนี้มันไม่มีขามานะครับ เหมือนขามันหักมานะครับ ผมไปเจอมาลุงเขาขาย 80 บาท ผมก็เลยซื้อมาเลย ทีเนี้ยผมก็จะมาเปลี่ยนเจ้าเบาะหนังตัวนั่งนะครับ แล้วก็ส่วนขาผมมีเก้าอี้ออฟฟิศอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะ รื้อเอาขาตัวนี้นะครับ มาแปลงใส่ ก็จะเป็นตัวนี้ ผมจะยกตัวนี้ออกหมดเลยนะครับจะเอาแค่ขามันอย่างเดียว เอามาใส่ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปถอดมันก่อนนะครับ ว่าอาจจะต้องมีเปลี่ยนหนังหรือเชื่อมตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็รื้อตัวเก้าอี้ออกมาครับ นี่ครับ ที่มันขายกันถูกๆตัวละพันกว่าบาทนะครับ เวลาแกะออกมาสภาพก็จะมีแค่นี้ครับ เป็นแผ่นไม้เก่าๆนะครับ ของจากเมืองจีนก็จะได้สภาพประมาณนี้ ก็ผมจะซ่อมตัวนี้นะครับ โดยการที่ผมจะ ต้องเชื่อมคานเหล็กมันขึ้นมาใหม่นะครับ ของเดิมมันหักเพื่อที่จะใส่ขา อันนี้ผมก็ได้ขาเก่ามาอีกตัวหนึ่งก็คือผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ตัวนี้คือเบาะของมันนะครับ ที่ผมจะซ่อม มันจะมีรอยแตกรอยขาดตรงนี้ครับ ผมจะต้องเปลี่ยนหนังตัวนี้ใหม่ ส่วนตัวพนักพิงด้านบนไม่ต้องซ่อมนะครับ มันยังพอใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมไปทำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
นี่รูมันอยู่นี่นะ
ตอนนี้ก็จะวัดตัว วางโชคนะครับ ตอนนี้พ่อผมก็ได้เชื่อมตัวค้ำมาให้เรียบร้อยเพราะของเดิมมันจับน็อตมาแบบบางมากกลัวมันจะพังนะครับก็เลยต้องเชื่อมตัวยึดเพิ่มใหม่เพื่อรับน้ำหนักไม้นะครับแล้วก็จะใส่คานกลางเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำตัวจับน็อตรับตัวโชคขาของมันนะครับผม คนที่มาช่วยผมทำก็คือพ่อผมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดเหล็กนะครับเพื่อเอามาวางแล้วก็จะเชื่อมติด เราจะใช้เป็นเหล็ก ฉากนะครับ
จะได้แข็งแรง
ตอนนี้เราจะวางเชื่อมตัวนี้ไปเลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเชื่อมคานรับ ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ยึดเจ้าตัวโชค ขาของมันได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมคานนะครับตัวรับน็อตนะครับ เพื่อยึดน็อตจับเข้ากับไอตัวขาโชคเก้าอี้นะครับผม ก็จะได้คานแบบนี้มานะครับผม คือคานตัวนี้ผมจะเอาไว้วางน็อตแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเชื่อมน็อตแบบนี้ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้เราจะจับน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับเพื่อให้มันแน่นหนาขึ้น ตอนนี้ก็กำลังจะเชื่อมน็อตแล้วนะครับ เชื่อมน็อต4ตัวนะครับเพื่อจับตัวฐานโชคเก้าอี้นะครับ คือตอนนี้ถ้าเป็นพวกคลิปอะไรที่ต้องซ่อมแซมหรือ DIY นะครับพ่อผมก็จะเป็นคนทำให้ส่วนใหญ่นะครับ เพราะผมเชื่อมไม่ค่อยเก่ง นะครับก็คือจะเป็นการ วางตัวน็อตนะครับ4ตัวแบบนี้นะครับ พอได้รูที่มันตรงเราก็จะเชื่อมให้มันแน่นขึ้นนะครับตอนนี้เราแค่แน่นแตะไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันอยู่ทรงก่อน เดี๋ยวทีนี้เราจะ เชื่อมให้มันแบบแน่นหนาขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยครับก็คือเชื่อมให้มันแบบ แน่นขึ้นไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปหุ้มเจ้าตัวเบาะนั่งกันนะครับ มันจะต้องหุ้มหนังใหม่นะเพราะหนังเดิมมันขาดโอเคครับเดี๋ยวผมไปหุ้มเบาะก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้รื้อเจ้าตัวหนังเบาะออกมาแล้วนะครับมันแตกเยอะนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดใหม่นะครับผมแล้วก็เย็บขึ้นมาใหม่ ตอนนี้พ่อผมกำลังเย็บให้นะครับคือพ่อผมนี่ทำให้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมตัดเย็บทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็วัด ตัวหนังที่จะเย็บเข้าไปใหม่นะครับ
ไม่ต้องมาจีบ ไม่ต้องมาจีบพี่ผม ไปเล่นที่อื่นเลยพี่ รู้จักเปล่าเกมหูเจหูอ่ะ ไม่ได้นิดเดียวก็ไม่ได้ พี่พูดอะไรบอกผมหน่อย ดีๆนะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็บเสร็จแล้วนะครับว่าหุ้มเสร็จแล้วจะสวยไหมนะครับ ตอนนี้พ่อผมก็เย็บหนังเสร็จให้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อเขาจะหุ้มเจ้าตัวเบาะให้ ตอนนี้เราเปลี่ยนหนังใหม่เลยนะครับ ต้องเย็บทรงเดิมขึ้นมาใหม่ครับ แต่มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่
พี่อู๋ไม่ใช้เน็ตฟรีเปล่า เน็ตของกิกะไบต์ เอาว่าล่ะพี่เจ้าเอาว่าล่ะพี่เจ้า
พอเราได้เบาะตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบเจ้าตัวชุดของมันนะครับ ที่เราทำไว้ตอนแรก เราก็จะใส่ปีกคืนมันเข้าไปนะครับ ก็คือปีกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะหุ้มตัวนี้แล้วก็ใส่เบาะเดิมมันกลับคืนไป ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ในตัวของเบาะนั่ง โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็หุ้มจะเสร็จแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดด้านล่างของตัวเบาะนั่งของเก้าอี้นะครับ เราก็ทำการ ปิดพื้นด้วยนะครับ เพราะอันเก่ารอยน็อตเก่ามันไม่สวยนะครับ เราก็ปิดใหม่หมดเลย เป็นไงครับ พอเปลี่ยนหนังแล้ว เหมือนของใหม่เลยครับผม พ่อก็จะเป็นคนทำให้ผมเกือบทั้งหมดอะเพราะผมมีแค่ไอเดีย บางอย่างผมก็ทำเองไม่ได้นะครับ แต่พ่อผมก็ทำได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบใส่ตัวเบาะพิงนะครับ แล้วก็ใส่ขา แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน ตอนนี้ผมก็ทำเก้าอี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ เป็นไงครับผม ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ใส่ขาเรียบร้อย ตอนนี้ที่เราซ่อมไปก็จะมีตัวหนังพื้นล่างนะครับ ที่เปลี่ยนข้างบนเราไม่ได้ซ่อมอะไรเลย แล้วก็เจ้าตัวขานะครับ ด้านล่างเราก็ ใส่ตัวปิดงานเก็บเรียบร้อยหมดนะครับ ด้านหลังก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็เดี๋ยวใช้สีทาหนังนะครับ ที่เป็นสีดำเดี๋ยวซื้อมาทาอีกทีนะครับ เรียบร้อยครับ โต๊ะเกมมิ่งในราคา 80 บาท เป็นยังไงกันครับผม การทำเก้าอี้เกมมิ่งของผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บางอย่างของตามตลาดนัดนะครับ มันถูกก็จริง แต่เราต้องดูด้วยว่าเราสามารถซ่อมแซมมันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าบางคนก็อาจจะทำไม่ได้ อย่างผมอะผมก็ไม่ได้ทำได้ทุกอย่าง แต่ผมก็มีไอเดีย มีหัวคิด ผมก็ จะให้พ่อช่วยนะครับ ในบางเรื่องที่อาจจะต้องเป็นพวกเรื่องเชื่อม เย็บหนังอะไรเงี้ย ผมก็ทำไม่เป็นหรอก แต่ข้อดีของพ่อผมคือเขาทำเป็น ผมก็ เอามา ให้แกดูว่าอันเนี้ยจะทำได้ไหมนะจะทำได้ไหม แล้วก็มาทำกันอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาเล่นอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ